ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องนิวพาโชคน้องพารวยนะคะ วันนี้พามาตามพี่น้ำขิงนะคะท่านผู้ชมเข้าแปดเจ็ดนะคะ เลขในตารางนะคะท่านผู้ชม ในตารางก็มีแปดหกแปดด้วยนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าพี่น้ำขิงก็ไม่ได้จับสามตัวให้เนาะก็เข้าแปดเจ็ดแปดเก้านะคะท่านผู้ชม เข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ครับสวัสดีแม่น้ำขิงนะครับ
สวัสดีแม่น้ำขิงนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็มาแสดงความดีใจพร้อมกับแนวทางต่องวดให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ใครก็เออมีไผ่ได้โชคได้ลาภบ่เนาะ <laughs> ถ้า
เออถ้าตัดเล่นถูกบนล่างเลย
ถ้าตัดเล่นถูกข้างบนถูกข้างล่างค่ะ
อืม
แล้วก็เหมือนเคยได้จับแปดหกหกแปดหรือเปล่าอันนั้นก็ไม่มั่นใจเหมือนกันน่าจะเป็นรอบที่แล้วเนาะ
เออครับ
ใช่
เจ็ดแปดเก้าถ้าเกิดถ้าเกิดเปลี่ยนหกเป็นเก้านี่ถูกรางวัลใกล้เคียงเลยเนาะ
ใช่ค่ะแต่ว่าหกกับเก้าคือคือเคยบอกอยู่ว่าหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกัน
เออสามตัวรางวัล เออในตารางเนี่ยถ้าเปลี่ยนหกเป็นเก้าได้สามตัวตรงโต๊ดเลยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับเพราะว่าในตารางมีเลขแปดแปดแล้วก็มีเลขหก
ใช่ค่ะ
อืม
ตารางถือว่าโอ้เดินดีอยู่ ตอนนี้ก็กำลังกำลังเดินดีเลยนะคะ
ครับ
กำลังกลับมาสู่โหมดปกติ
เออครับถูกเมื่อกี่งวดแล้วครับแม่น้ำขิง
อ่าพ่อเอสได้ได้น่าจะได้ร้อยคูณร้อย
โอ้
เพราะว่าแกตัดเล่นทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็เป็นป้ายทะเบียนรถของอาจารย์คันใหม่ด้วย
โอ้ โอ
ใช่ค่ะเจ็ดแปดเก้า
้ ถูกบนล่างเลย
ใช่ค่ะ ได้ทั้งบนได้ทั้งล่าง
อืม ครับ
ได้ร้อยคูณร้อยแล้วก็หนูก็ได้อยู่ห้าสิบคูณห้าสิบ
อื
ใช่ค่ะแปดเจ็ด
ม ครับครับผม
เพราะว่าเล่นเลขวิ่งเด้
อ๋อ ครับครับ
เล่นวิ่งด้วย
แล้วคนที่ว่าคุณพ่อที่งวดก่อนท่านลงทุนตัวละห้าพันน่ะ
แก
งวดนี้ท่านถูกไหม
แกแกไลน์มาแล้วแกบอกซื้อไม่ทันเขาอั้น
โอ
เขาแค่ให้ครึ่งเดียวแกบอกว่าไม่ชอบครึ่งเดียวแกชอบกินเต็ม
้
ค่ะ
ก็เลยแกก็เลยเสียดายแกโทรมาอยู่แกเสียดายเสียดายมากที่จะเอาแล้วเอาไม่ทันแกแกก็เลยบอกว่าถ้ามีแนวทางแบบว่าถ้าสามารถส่งตารางให้เลยก็ดีไม่ต้องรอถึงใกล้วันอย่างเงี้ยมันซื้อไม่ทันแกบอกก็เลยเออพอดีว่าถ้าพี่นิวมาเอาวันนี้ก็จะส่งให้แกด้วยเผื่อแกจะไปเล่นเลขวิ่งเพราะแกจะเล่นแค่เลขวิ่งแกเล่นหนัก
อืม อืม ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็สามตัวแกก็เล่นอยู่แต่ว่าไม่สู้เลขวิ่งแก
เออ แกแกแกเล่นงวดหนึ่งแกเล่นตัวละเท่าไหร่ครับ
ห้าพันคูณห้าพัน
โอ
พันคูณพันแต่ว่าไม่ต่ำกว่าไม่ต่ำกว่าพันคูณพันเพราะว่าแกเป็นคนเกษียณแล้วเนาะแกก็
้ เออแกเป็นคนมีเงินเยอะเอาง่ายเนาะ
เออเป็นคนมีเงินเยอะ
เออ
ใช่เป็นคนมีเงินเยอะแล้วแกก็ไม่มีหนี้ไม่มีสินไม่อะไรแกก็เล่น เหมือนเป็นทุนแบบหมุนเรื่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ถูกมาก็เก็บ
ม เอาง่ายๆว่าตัวถ้าตัวไหนจ่ายครึ่งหรือว่าอั้นนี่แกไม่เอาเลย
ไอ้ตัว ไม่เอา แกไม่เอา เขาจ่ายแกบอกว่าโทรไปตอนแรกว่าอั้นจ่ายครึ่ง แล้วโทรไปอีกรอบสองเขาบอกว่าไม่ไม่ตอนนี้ไม่ขายแล้ว หมด
อื
แกโทรมาตอนบ่ายสามเมื่อวานบ่ายบ่ายโมงสิบสามนาฬิกาบ่ายโมงเมื่อวาน
ม
แกบอกซื้อมาไม่ไปซื้อไม่ซื้อมาไม่ทัน
อื
เจ้าปิด
ม เสียดายเนาะไม่งั้นคิดว่าน่าจะถูกกับเลขแม่น้ำขิงนี่เยอะเลยแหละเนาะ
ใช่ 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 แต่ไม่เป็นไร
อืม
ก็บอกแกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ายังไงถ้า ถ้าว่างหรือสะดวกจริงๆก็จะส่งให้เลย
อืม
ส่งโพยให้ เพราะว่าแกก็มาทำบุญกับเราอยู่
ครับครับผม
ใช่ค่ะ
หายากเนาะคนแบบที่จะลงทุนแบบมีความมั่นใจในเลขเราขนาดนี้
ใช่ค่ะ คือเขาแบบว่าตามมาหลายงวด แล้วแกได้งวดที่มันได้สามตัวตรงนะ
เออ
แกได้เยอะ อ่าแกก็เลยบอก
อืม
ก็เลยตามมาเรื่อยๆ ตามมาเรื่อยๆ จนแกก็เลยบอกว่างวด งวดใกล้จะถึงเนี่ย ผมเชื่อเลยว่ายังไงก็เข้าร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่เราก็ไม่รู้ว่าแกอาจจะมีเซนส์แกก็พูดไปงั้นแหละแต่
แกมีความมั่นใจในตัวเองมันอาจจะไปตรงกับเลขที่แกชอบอยู่แล้วหรือเปล่า
ใช่ ใช่ ก็เลยรอดูงวดนี้ แกบอกว่างวดนี้แหละเข้าจริงๆสามตัวว่างั้น ก็จะรอดูแต่ว่าตัวไหนที่จับชอบชอบไม่ค่อยออก
เออ
อันไหนไม่ชอบแล้วออกดีดี แปลกเนาะ
อืม
ไอ้แปดเจ็ดรอบที่แล้วก็จับให้ก็ไม่ก็ไม่ได้ชอบเจ็ดเนาะ
ครับ
ก็บอกตลอดว่าไม่ได้ชอบเจ็ด
ครับ
ไม่ค่อยได้ชอบเจ็ด
อืมแล้วแล้วที่ถูกบนล่างงวดนี้นี่มีคนเขาถูกกันเยอะพอสมควรไหมครับหมายถึงเอฟ
ก็เพราะ
ซี
ก็ เอฟ ซี ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นโทรมานะคะ ยังนิ่งอยู่เพราะว่าไม่ได้จับโทรศัพท์ จับเครื่องเดียว
อ๋อ
เครื่องทำงานไม่ได้จับ
ครับ ครับครับผม
เพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วง
อืม
เอ่อ มีการเตรียมงานเตรียมอะไร อาจ อาจจะไม่ค่อยได้จับโทรศัพท์ แต่ว่าสายโทรมาก็เหมือนเดิม ห้าสิบสี่สิบ สายก็ไม่ได้รับ ถ้า
อืม
ถ้าเสร็จจากงานถึงช่วงเย็นก็ค่อยจะโทรกลับอะไรประมาณนี้ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นการรันเทียนนะคะ รับเทียน
อ๋อ
ใช่คนที่มาเสริมเทียน เพราะว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี่ก็เป็นวันพิธีใหญ่เนาะ
ครับ
ก็เลยเขาก็พากันแห่กันลงเทียน ใครที่อยากลงก็สามารถลงได้ เพราะ
ครับครับ
ค่ะ
ว่ามันมีจำกัดค่ะ
ผม ครับ
ส่วนตัวเลขนะคะ เน้นย้ำเหมือนเดิมก็คือไว้เป็นแนวทาง
ครับ
ไว้เป็นแนวทาง
งวดนี้ออกวันอาทิตย์นะคะงวดนี้นะคะ
ใช่ค่ะวันนี้ออกวันอาทิตย์ วันอาทิตย์เลขจะสูงมาก
อืม
อืม
ตามดูที่สถิติเนาะก็เลขจะออกสูงเนาะ วันอาทิตย์
ครับ
ก็เลยรอบนี้ก็เลขก็สูงเหมือนกันนะคะ สูงแล้วก็เป็นเลขที่สวยด้วย แต่ว่ามัน มันจะมาอีกบ่หกสิเนี่ย มันจะมาอีกบ่เก้าอ่ะ เพราะว่ามันมีหกกับเก้า หกเก้าเป็นตัวเด่นนะ งวดนี้นะ หกเก้าเป็นตัวเด่น เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวแม่น้ำขิงจับให้เลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเขียนเลยนะ
ครับ
ของวันที่สิบหกเนาะ
ครับ
ทับสิบเอ็ด
แต่เดิมทีแม่น้ำขิงไม่ค่อยชอบเรียกเบิ้ลอยู่แล้วสงสัยต้องจับเบิ้ลกับหามหรือเปล่างวดนี้
อืมงวดที่แล้วไม่ได้เบิ่นเนาะ
ใช่ค่ะจับเบิ้ลหามได้เพราะว่ามันเป็นตัวเด่นรอบที่แล้วก็
เออ
ตัวเด่นเนาะออก แปดหกแปดแปดแปดเก้า
ไม่ถึงแบบเราเราต้องจับให้เขาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ในตารางมันมีอยู่แต่ว่าบางที เอฟ ซี อาจจะไม่ได้จับในตารางอาจจะตามตามเลขที่เราจับให้เลยอย่างนี้เนาะ
ใช่
อืมเราต้องจับให้ เอฟ ซี ด้วยหรือเปล่า เพราะ เอฟ ซี บางคนแต่ว่าในตารางเนี่ยถูกอยู่แล้ว
ถูกค่ะ
จับดีๆนี่ถูกสามตัวตรงๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
พอแอดนี่ถูกบนล่างเลยเป็นทะเบียนรถ ของคุณเบน
ใช่เป็นทะเบียนรถแล้วก็เป็นเลขที่แกซื้อโพยมามาขูดแล้วก็เป็นเลขไอ้ตัวเล็กมันจับโพยให้แกแล้วแกเอามาขูด
อื ม
ใช่ค่ะ เก้าเก้าสี่ท้าย แปดหัว สามกับสอง เลขวันนี้มีกี่ตัวนะสองสามสี่ห้าโอ้ เยอะอยู่เดียวเนาะ หกตัว
อืม ปกติมันเยอะแบบนี้ไหมครับ
ก็ก็ประมาณนี้ก็ประมาณนี้เลย งวดที่แล้วก็หกตัว งวดนี้ก็หกตัวแต่อยู่กับการจับไม่ค่อยจับเลขไม่ไม่ไม่ค่อยจับเลขแบบ หกเก้าหกเงี้ยไม่ค่อยจับ
ไม่ค่อยชอบเบิ้ลหาม
ไม่ชอบเปิ้ลหาง
ครับ
ใช่ค่ะไม่ชอบ
คิดว่าเอฟซี น่าจะถูกเยอะอยู่เนาะเพราะว่าก็โทรมาหลายกี่กี่สายนะครับ
ประมาณสี่สิบ สี่สิบกว่าสายไม่ได้รับ
โอ้สี่สิบกว่าสายไม่ได้รับ
แล้วก็วันใกล้ใกล้จะออกก็ไม่ได้รับเขาไม่รู้เขาจะว่าอะไรไม่ปากก็ไม่รู้ไม่ได้รับเพราะว่าไม่ว่าง ช่วงนี้หนูไม่ค่อยว่างอันนี้จับสองตัวก่อนใช่ไหมคะ
อืม ครับ
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายค่อยมาตามสามตัวนะคะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะแล้วค่อยมาตามสามตัวก็ได้
ก็คือว่าจะต้องไปทำธุระต่างจังหวัดอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะต้องไปทำธุระต่างจังหวัด อันนี้เน้นย้ำนะคะถ้าไม่ชอบก็คือสามารถจับเองได้ในตามตารางเด้ออันนี้จะจับแค่ว่า เราชอบส่วนตัวแค่นั้นนะคะจะจับให้ สี่คู่เหมือนเดิม กันไว้ เศษมันก็ชอบออกแต่ว่างานนี้ออกเด่น จับคู่เด่นไว้ด้วย ประมาณนี้เลยค่ะ
เสียดายเนาะคุณพ่อที่ท่านถูกเยอะๆก็งวดนี้ท่านซื้อไม่ทัน
ซื้อไม่ทันเพราะว่าให้ตารางเลขแกช้าแต่ก็บอกว่าไปดูช่องน้องนิวนะแกก็บอกว่าผมไม่ค่อยถนัด
อืม
ไม่เล่นไม่ค่อยถนัดถ้าลูกหลานไม่อยู่เงี้ย ก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้ดูเปิดดูไม่เป็น
อ๋อ ครับ อ๋อเปิดดูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
ไม่ค่อยเก่งใช่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรถ้างั้นก็
อืม
add ไลน์มาแล้วก็ถึงเวลานั้นก็ ใกล้จะถึงวันก็จะส่งให้พอใกล้จะถึงวันจะส่งให้พอส่งให้แล้วมันก็ไม่ทัน ก็เลยบอกแกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยว
อืม
ถ้าสมมติว่าเขามาสัมภาษณ์อะไรก็จะส่งให้เลยดีกว่า
ครับ
ใช่
คือว่าพ่อ
แกจะได้ไป เอาไว้เนิ่นๆเนาะ
เออ
ใช่ค่ะ
คือพ่อท่านไม่ชอบเลย ถ้าเป็นแบบเลขอั้นหรือว่าอะไรนี่ท่านไม่เอาเลย
ท่านไม่เอาเลยใช่ค่ะ
อืม
ก็คือจ่ายครึ่งนึงก็แกก็ไม่เอาแกไม่เอาแกชอบแบบเต็มอิ่มนะ
เออ ครับ ชอบแบบเต็ม
แต่ แต่รอบที่แล้วแปดกับเจ็ดเนี่ยก็เป็นเลขเด่นถ้าถ้าซื้อจริงๆได้ได้คูณสองเลยนะ
ๆ เออ
เพราะว่าเป็นมันเป็นเลขที่เป็นเลขเด่นนะ
แปดกับเจ็ดเป็นเลขเด่นกอดคอกันมาเลยเนาะ
ค่ะ
กอดคอกันมาโอ้ยก็ไม่ได้จับเนาะไม่ได้ชอบเจ็ดเนาะ
แล้วงวดนี้เด่นตัวไหนคะงวดนี้
มาตัวนี้เด่นหกกับเก้าค่ะ
หกกับเก้า
ใช่ค่ะอย่าลืมจับนี่จับคู่ไว้แล้วกันไว้กลัว
มีตัวไหนบ้างครับแม่น้ำขิงพูดให้ฟังหน่อย
หกกับเก้า
หมายถึงตัวที่จับคู่ให้ครับ ตัวที่เก่งออกมาแล้ว
ก็มีเก้าห้า ห้าสี่แปดสี่แล้วก็หกเก้าหกเก้านี่กันไว้กลัวมันกลัวเด่นมันมาอีกรอบนึงอะไรก็ไม่แน่แต่ว่าแกบอกมั่นใจไงว่ารอบนี้ยังไงสามตัวก็เข้าครับสามตัวก็เข้าแต่ว่าอย่าลืมนะคะเลขหามต้องเน้นได้ด้วยว่าโอเคได้ได้แล้วเราก็จะจับให้
โอ้อันนี้ คุณพ่อท่านเป็นคนพูด
ใช่ถ้าเป็นคนท้าแกบอกยังไงงวดนี้ก็เข้าพ่อมั่นใจโอเคเข้าก็เข้า
โอ้ คุณพ่อท่านท้าเลย
ท้าเลย
โอ้
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่จะเข้าหรือไม่เข้าก็ดูเป็นแนวทางดีกว่าใช่เป็นแนวทางดีกว่า
เออ เออครับ เออ
อันนี้ก็จากที่เราจะได้ซื้อเลขกระจายกระจายเราก็เป็นแนวทางในตามตารางเนาะ
ค่ะ
ดู
ใช่
วันนี้ปล่อยมาสี่คู่ก่อนเนาะค่ะเนาะ
ดูจาก
ใช่ค่ะสี่คู่เดี๋ยวค่อยมาเอาสามตัวเนาะ
ครับ
ของเอ่อช่วงโค้งสุดท้ายหรือว่าเดี๋ยวเราค่อยค่อยอันนี้กันใหม่ก็ได้เนาะ
ครับ
ใช่
ดูจากที่คุณพ่อท่านพูดแล้วว่า ท่านต้องมีความมั่นใจระดับหนึ่งเลย
ใช่แกบอกว่ามั่นใจในสูตรอ่ะเราก็โอเคแต่ก็บอกท่านเน้นเน้นย้ำกับท่านนะว่าอยู่ในความพอดีดีกว่าดูเป็นแนวทางถ้ามันหมดเยอะมันก็หมดเยอะนะ
ครับ
ใช่ค่ะก็บอกท่านอยู่ว่าถ้าไม่ชอบในสิ่งที่เราให้ไปก็สามารถไปดูของคนอื่นได้ในช่องเพราะว่า
อืม
มันก็ไม่ได้มีแค่แม่น้ำขิงคนเดียว
ครับ
เนาะก็จะมีหลายคนหลายท่านก็ให้พ่อคุณพ่อเนี่ยไปเก็งตัวของคนที่ถูกชะตาด้วยแต่แกบอกว่าถูกชะตากับสูตรแม่น้ำขิงถูกชะตากับแม่น้ำขิงเพราะว่าเคย
ค่ะ
อืม
ได้รอบนั้นได้เยอะแต่แกไม่ได้บอกจำนวนว่าเยอะเท่าไหร่แต่แกบอกว่าได้เยอะหนูคิดว่าแกคงจะได้เยอะมากเพราะว่า
มันสามตัวเนาะ
แก เออสามตัวแกเล่นเยอะอยู่แล้วไงไม่ต่ำกว่าพันหนึ่งเนาะโอ้ก็ต้องได้เยอะแหละคิดว่าต้องได้เยอะไม่งั้น
อืม ถ้าเล่นตัวละ ถ้าเล่นตัวละหลักพัน คิดว่าถูกน่าจะมีหลักหลายแสน
ใช่ค่ะแล้วคิดดูว่าแกตามมาสี่งวดแกเล่นหมดทีละรอบห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นอ่ะ
โอ
ก็แปลว่าแกยังมั่นใจในตัวเลขของเราแต่รอบนี้แกไม่ทันเสียดาย
้ เออ ครับ
เสียดายมากสงสารแกอยู่เสียดายเหมือนกัน
อืม
ก็เลยบอกเออไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวยังไงจะส่งให้ส่วนตัวเลยดีกว่า
ครับ
แล้วท่านก็ทำบุญด้วยนะมาจุดเทียนแล้วก็โอเค
ครับ
แล้วก็จะให้ท่านนะคะถือว่าเป็นสะพานบุญให้กัน
ครับ ครับ ดูจากคำพูดของคุณพ่อท่านแล้ว แสดงว่าไม่ใช่ว่าถูกกับแม่น้ำขิงมาแค่งวดสองงวดแน่นอน
อาจจะใช่ค่ะน่าจะใช่น่าจะแกติดตามมานานแล้วแกบอกว่าแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ทักเพราะว่าถ้าลูกหลานไม่อยู่อ่ะก็คือจะไม่มีใครทำโทรศัพท์ให้เลย
อื
ใช่ค่ะแกเปิดดูได้แต่แกไม่พิมพ์
ม
โทรได้โทรหาได้แต่ว่าพิมพ์ไม่ได้ใช่ค่ะพิมพ์ไม่ได้
อืม ครับครับผมก็คือวันนี้เราปล่อยสองตัวไปหยิบจับลอตเตอรี่ได้เลยใช่ไหมแม่น้ำขิง
ใช่ ใช่ค่ะหยิบจับลอตเตอรี่ได้เลยนะคะแต่ว่าตัวในใจที่ชอบเนาะก็จะมีเก้าห้านะคะเก้าห้า เก้าห้าตัวเดียวเลย
เก้าห้าเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
ตัวที่ชอบ
ใช่เก้าห้าเม็ดเดียว
อืม
เก้าหกก็กันไว้ก็ได้เก้าห้าเก้าหกแต่ว่าชอบตัวเดียวเน้นๆ
ครับ
เก้าห้าค่ะ เก้าห้าเดี๋ยวจะเอาจับหามลองดูว่าเก้าห้าเก้า มันจะคือไหมห้าเก้าห้าเงี้ยเนาะ
อืม แล้ววันอาทิตย์มีเบิ้ลหามไหมครับแม่น้ำขิง
อืมอาจจะเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่ามันจะ เปิ้ลบ่อยหามบ่อยรอบที่แล้วก็ออก ออกอะไรเหรอ
หามหามมาสองงวดติดเลย
มัน ออกเลขเบิ้ลเลขหามมาสี่งวดแล้ว
เออ ใช่มันมันก็เลยว่าไม่แน่เนาะ
ให้แม่น้ำขิงจับหามให้สักครู่เนาะ
ลอง
อืม
ใช่
เลขหามเลขเบิ้ลนะคะ
อืม
อ่ะลองจับไอ้นี่ดูก็ได้ลองดูมันจะออกไหมล่ะ
อืมแต่วัน
สองตัวสองตัวเอาลองดูเนาะสองตัวจับหามก็เก้าเก้า
เออหกเก้าแล้วก็หกหกเก้าเก้าอย่างนี้เนาะ
หกหกเก้าเก้าใช่
อ่า
หกหกเก้าเก้าอ๋อไม่เขียนดีกว่าแต่มันจะเยอะเดี๋ยวให้เขาไปหามกันเนาะ
ครับครับ
ค่ะเดี๋ยว
หก
ผม
ให้
หกเก้าเก้า
ไปทบทวนเดี๋ยวเป็นโค้งสุดท้ายมาเป็นเลขสามตัวเนาะค่ะเนาะ
ใช่ค่ะใช่
อืมครับ
เลขครูเบนก็ เข้าอยู่เนาะเข้าอยู่นะ
ก็คือพ่อแอดถูกครูเบนก็ถูกแม่น้ำขิงก็ถูกแต่ว่าถูกกันคนละร้อยสองร้อย
ใช่ค่ะ ใช่
อุ้ยร้อยหนึ่งก็เยอะเหมือนกันนะได้เงินหมื่นเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า
เสียดายเน้องงวดเมื่อกี้ถ้าจับเลขหามในตารางก็จะได้แปดหกแปด
เออ
อืม
ถ้าใครไปกลับหัวก็จะได้สามตัวนะคะ
ก็จะเป็น
ครับ
แปดเก้าแปด
อืมครับครับผม
อันนั้นแปดหกแปดหกกับเก้าตัวเดียวกันจะได้อยู่ไม่เป็นไร
อืมครับ แล้ว
รอบนี้มีเก้าอีกด้วย
ครับครับผมแม่น้ำขิงก็มีเรื่องจะมาประชาสัมพันธ์ด้วยเนาะวันนี้เนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะก็วันที่ยี่สิบเอ็ดเหมือนเดิมนะคะก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเป็นวันไหว้ครูเนาะก็วันนั้นนะคะจะมีการทำพิธีจุดเทียนคำช่วงเย็นเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เราก็จะมีการทำโรงทานสามารถไปทำโรงทานได้ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงเย็นเพราะว่าคาดว่าคนมาไม่ต่ำกว่า สองร้อยท่านเพราะว่ารอบที่รอบปีที่แล้วมาห้าร้อยท่านเนาะ
โอ้ โอ้
ห้าร้อยกว่า
มาเต็มอาสมเลย
มาเต็มมาสมเลย แต่รอบนี้คิดว่าคร่าวๆเนาะคร่าวๆมันก็ด้วยเศรษฐกิจเนาะ
ครับ
บางท่านก็มาไม่ได้ก็คร่าวๆไว้ประมาณสองร้อยท่าน
อื
แล้ววันนั้นก็จะมีการจุดเทียนอีกรอบนึง
ม ครับ
แต่เราดูว่าวันนั้นจุดเทียนจะเป็นแม่น้ำขิงหรือใครเป็นคนจุด แต่รอบงานวันที่เจ็ดน่ะก็คือแม่น้ำขิงเป็นคนจุด แต่ว่าถามว่าได้ได้ดูไหมเราก็ได้ดูอยู่ คนเขาก็ได้ได้กันเยอะได้ครึ่งหมู่บ้านเลยเนาะหนึ่งหกเก้า
เออ ที่ว่าอันหมอพราหมณ์เจ็ดร้อยล้านมาถือกันทั้งหมู่บ้านเลย
ใช่ถือกันทั้งหมู่บ้านครึ่งหมู่บ้านเลยได้ทั้งบนได้ทั้งล่าง
เออ ครับ
ค่ะ
หนึ่งหกเก้า
มางวดนี้อีกถูกบนล่างอีก
รอบนี้ก็มาอีก
ใช่ค่ะ
อืม
รู้
โอ้เถอะ
รู้สึกว่าจะถูกมาสามสี่งวดแล้วหรือเปล่าเนาะ
ใช่อาสมเริ่มละเริ่มเริ่มจะฟื้นฟูในการเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภแหละ
อืม
<laughs> ใช่ค่ะก็มีเปิดน่าจะเปิดทางแล้วเราก็ได้เอ่อทำพิธีเสริมเทียนอย่างต่อเนื่องนะคะ ตอนแรกกะจะไม่ได้ทำแต่ว่าก็คือคนเขาถูกกันเยอะเนาะเขาก็เลยแบบเอออยากเสริมดวงเสริมอะไรเหมือนเดิมก็เลยทำ
อืม
ก็เลย เหมารวมทำด้วยวันที่ยี่สิบเอ็ดเลย ก็คือมีการจุดเทียนคำนะคะใครที่ไม่สะดวกมาก็สามารถนะคะฝากรายชื่อนะคะจะมีช่องทางติดต่อท้ายคลิปเนาะ
ครับ ครับ
ก็คือเบอร์โทรศัพท์ก็สามารถโทรมาได้เลยแอดไลน์มาเลยนะคะเป็นเบอร์นั้นเลย แล้วก็ สำหรับนะคะคนที่มาได้ก็อยากให้มานะคะในวันนั้นเพราะว่าเป็นวันที่ทำพิธีแบบ โอ้ อลังการทุกรอบนะคะทุกรอบรอบที่แล้วก็อลังการรอบนี้ก็อลังการก็น่าจะมีโต๊ะ
ครับ
ทำพิธีเหมือนรอบที่แล้วนะคะแต่ถามว่านางรำเนี่ยเรายังไม่แน่ใจยังไม่ชัวร์เนาะเดี๋ยวให้ครูเบนแกมา เอ่อ อธิบายต่อดีกว่าเรื่องเกี่ยวกับรายละเอียดในวันงานนะคะ
ครับ ครับผม
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือวันนี้ ต่องวดเป็นชุดสองตัวก็ท่านผู้ชมสามารถไปหยิบจับลอตเตอรี่ได้
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ให้กดพิมพ์รอไว้เลขสามตัวเดี๋ยวเราจะมาเก็งกันอีกทีเนาะแม่น้ำขิงเนาะ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่กลับมาจาก ปฏิบัติภารกิจเสร็จแล้ว
กับ ใช่ ใช่
นะครับอีกประมาณสักสี่ห้าวันหกวันประมาณนี้
ใช่ค่ะ
เนาะ นะครับอ่ะก็เดี๋ยวให้แม่น้ำขิงรบกวนโทรตามครูเบนให้หน่อยเนาะ
ได้ค่ะเดี๋ยว
ไปเดี๋ยวเราพาไปดูตัวเลขกันแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณแม่น้ำขิงมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมวันนี้แม่น้ำขิงก็จับให้สองตัวก่อนนะคะ หรือว่าใครไปจับเอาในตารางก็ได้นะคะท่านผู้ชม ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาตามแนวทางเลขสามตัวให้ให้กดติดตามทางช่อง แล้วก็กดไลค์กดแชร์รอไว้เลยนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ะสวัสดี
ผม
ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ทะเบียนป้ายแดงออกมาสองงวดแล้วใช่ไหมครูเบน
<chuckles> ใช่นะคะ ก็ อ่า วัน วันที่เลขออกเนาะ พ่อแกขูด มันจะมีเลขขูด
ครับ
เจ็ดเก้าแปด แล้วพ่อก็ตามเลขรถ เลขรถ หนึ่งเจ็ดเก้าแปด
ครับ
นะคะ แล้วก็ อ่า เลขที่เป็นความในใจของครูเบนนี่แหละ ไม่ ไม่ได้บอกใคร ทุกคนก็รอป้ายขาว แล้วก็ครูเบนน่ะ เลือกป้ายขาวก็คือ เจ็ดแปดหนึ่งหก ใช่ค่ะ หนึ่งหกก็ออกงวดเมื่อกี้ เจ็ดแปดก็มาออกอีกนะคะ แล้วก็พ่อก็ถูกเยอะอยู่นะ ทั้งลอตเตอรี่ ทั้งอะไรสารพัด
อืมครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันออก มันออกเลขรถเลย นะคะ แล้วก็ <coughs> ออกเลข อ่า จะเป็นเลขเด่น ครูเบนก็บอกว่ามันจะมีเก้า มี มีเก้า มี มี มีเก้า มีหกนะคะแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
ก็มีเก้าออกมา เพราะว่าถ้าเด่นเนี่ยก็จะไม่พลาด นะคะ แล้วก็งวดนี้ก็จะมีเก้าอีก นะคะ มีเด่นเนี่ย มีเก้า มีเจ็ด ตาม ลัคกี้เดย์
เด่นเก้ากับเจ็ดใช่ไหมคะวันนี้
ใช่ค่ะ งวดงวดนี้ก็จะมีเด่นอีกนะคะ ก็จะเป็นเก้าเป็นเจ็ด อ่ะก็จะเป็นชอบเป็นเก้าเจ็ด นะคะเก้าเจ็ดเก้าสอง นะคะเจ็ดสองสองเจ็ดเก้าก็จะบอกประมาณนี้นะคะ คือ
ค่ะ
ก็ถ้าเป็นเลข Lucky Day นะคะ ก็จะเป็น อ่าสองเจ็ดเก้า นะคะ แล้วก็เด่นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นะคะ ก็อันนี้คือตัวชอบเนาะแต่ว่าถ้าทั้งหมดใน Lucky นี้มันก็อาจจะ มี เยอะนิดนึง ก็จะมีแบบเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสอง
ครับ
ใช่ค่ะก็ก็ก็จะเด่นเก้าเป็นหลัก
ครับ ก็คือครูเบนคัดออกมาแต่ตัวที่ชอบแล้วก็เน้น
ค่ะ
ใช่
สามตัวคือสองเจ็ดเก้าเนาะค่ะ
ใช่ค่ะสามตัวคือสองเจ็ดเก้า นะคะ ก็อ่าตอนนี้เราก็อยู่ที่ปู่อนันตนาคราชเข้ามาก็สีทองอลามงามตา นะคะ ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ ก็จะมีการ จุดเทียนเสริมดวงนะจะมีพ่อพราหมณ์เจ็ดร้อยล้านมาทำพิธี ปีนี้ก็ตอนแรกตอนแรกก็ว่าจะอีกตอนนั้นครั้งสุดท้ายเนาะเพราะอาจารย์ปู่มีงานเยอะ
ค่ะ
แต่บังเอิญว่ารอบนั้นเข้าเต็มเต็ม เขาก็เลยขออีกรอบนึงนะคะเป็นบารมีครูหนุนดวง วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ ถ้าใครมาจุดเทียนคำนะคะ มาฝากได้ก็เป็นบุญมากๆนะคะ แล้วก็ อ่าอันนี้ครูเบนเล่าให้ฟังก่อนเผื่อมีกิจกรรมดีๆ นะคะอ่าคือว่านะคะ ถ้าวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะคะก็คืออยากให้น้องนิวอาจจะอยู่อยู่นานนิดนึงอาจจะอยู่จนเลขจบก็ได้ก็คือว่า จะมีอาจารย์อาจารย์อ่าเป็นเป็นอาจารย์ที่สะเดาะเคราะห์เสริมดวงชื่อดังของอีสานใต้ นะทำการสะเดาะเคราะห์ไปด้วย อยากให้พี่น้องนะได้แบบว่าสะเดาะเคราะห์เสริมดวงไปด้วย
ค่ะ
นะคะแล้วก็นางรำที่จับเลขได้สามตัวก็อาจจะมาก่อนวัน
อืมครับ
นะคะก็อาจจะถ้าเขามาก็จะรีบโทรบอกน้องนิวนะคะเพราะวันนั้นก็จะมีนางรำที่ปังๆกันมาเยอะ นะคะแล้วก็ถ้าอยากอยากให้พี่น้องมีโอกาสมาร่วมนะสักครั้งในชีวิตถ้าไม่บารมีมากจัดงานอย่างนี้ไม่ได้
ค่ะ
นะคะที่จะเชิญกูรูทั้งในประเทศและต่างประเทศมารวมตัวกันมาเสริมดวงเสริมเฮงเสริมปังให้กับเรามีทั้งมหาเศรษฐีก็มาแต่เป็นสายปังสายเฮงนะคะเขามาเสริมโชคเสริมลาภให้เรานะคะแล้วก็จะมีอ่าเห็นว่ามาจากพาราณสีอินจากประเทศอินเดีย นะสายพระแม่ องค์เทพก็มานะคะพี่น้องวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะใครมีโอกาสมาก็นะคะที่อาสมอโรคยาอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ นะคะมาเขาเรียกว่าการจัดงานครั้งนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบบเหมือนกับจักรวาลจัดสรรนะใครมาได้ก็ถือว่าอาจจะพลิกนะคะเปลี่ยนโชคมีโชคมีลาภกันเลยก็ว่าได้ นะคะถ้ามีโอกาสก็มาร่วมจุดเทียนคำนะคะเทียนคำเนี่ยเป็นเทียนคำขี้ผึ้งแท้บูชาดวงละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะอันนี้คือใครบูชาทันก็ทันแต่ถ้าไม่ทันก็สามารถมาร่วมงานได้แล้วก็ฝากชื่อนามสกุลเข้าพิธีนะปัจจัยก็ได้ร่วมนะคะทำอาสมแล้วก็ร่วมงานวันไหว้ครูร่วมโรงทานด้วยกัน นะเขาขอให้ทุกท่านงวดนี้ขอให้เฮงกันทุกคนให้อธิษฐานจิตกับปู่ขอให้เข้ากันทุกคนแล้วก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานนะคะจุดเทียนคำบารมีครูหนุนดวงในวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะคะอันนี้ครูเบนฝากไว้นะคะเพราะว่าเป็นเป็นงานที่ดีมากๆนะคะ
อืมครับผมเนาะเดี๋ยวครูเบนย้ำแนวทางให้หน่อยครับท้ายคลิปเนาะ
ได้ ย้ำแนวทางก็คือเด่นอ่ะสองเจ็ดเก้านะคะ เก้าเจ็ดเก้าสองเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ ค่ะ
ครับ เดี๋ยวเอาไว้อีกสักประมาณสี่ห้าวันเดี๋ยวเราค่อยมาขอแนวทางปู่ใหม่เนาะ
ได้แล้วค่ะแล้วก็แม่คำแก้วจะมาวันที่สิบห้า
อ๋อ
แม่คำแก้วแม่แม่แล้วก็แม่แต๊ก แม่แต๊กก็อาจจะมาวันที่ วันที่สิบสิบเอ็ด นะคะ
ครับ
ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเอาไว้เราคอยมาขอแนวทางครูเบนกับแม่น้ำขิงใหม่ในรอบหน้า
โอเคค่ะ
นะครับสำหรับรอบนี้ก็ขอขอบคุณครูเบนมากๆนะครับ
ค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของลัคกี้นำโชคของครูเบนนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ